สัพเพสังขาราอนิจจา สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนคนดีทุกๆท่าน ซึ่งอยู่ในทุกๆมุมโลกของโลกใบนี้ วันนี้ทางรายการ Dhammasabaisabai USA ขอฝากธรรมะ ขอฝากความห่วงใย ขอฝากความเป็นห่วงเป็นใย จากบนยอดเขาจากทะเลสาบอันสวยงาม แห่งมลรัฐแคลิฟอร์เนียและรอยต่อแห่งรัฐเนวาดา ในช่วงนี้หลายๆท่าน ซึ่งอยู่ในทุกมุมโลกต่างประสบชะตากรรมเดียวกัน นั่นคือโรคระบาดโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาตราบเท่าจนปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอส่งจิตขอส่งใจส่งความปรารถนาดีให้ทุกๆท่าน ทุกๆชนชาติได้ปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ทุกๆท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน หากท่านทั้งหลายลองใช้สติปัญญาพิจารณาให้ดี โรคโควิดนั้นถือว่าเป็นสัจธรรมของชีวิต ถือว่าเป็นธรรมะชั้นสูงสุดซึ่งทำให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้สัจธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้แล้ว ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่แน่ ไม่มีอะไรที่ตั้งอยู่คงทนถาวรแม้กระทั่งชีวิตของเรา กฎหมายบ้านเมืองอาจจะมีความไม่เที่ยงธรรม แต่ว่าโรคโควิดถือว่าเป็นธรรมะชั้นปรมัตถ์ นั่นคือมัจจุราชที่มอบความตายให้กับทุกๆท่านอย่างตรงไปตรงมา คนรวยเมื่อติดโควิดแล้วก็มีสิทธิ์ตาย คนจนติดโควิดแล้วก็มีสิทธิ์ตาย ทั้งนี้ทั้งนั้นโควิดติดแล้วตาย ไม่ติดเราทั้งหลายก็ตายเหมือนกัน แต่ถึงอย่างไรก็ดี แม้นว่าเราไม่ได้ติดโควิดแต่เราท่านทั้งหลายก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เราต้องมาหวนรำลึกนึกถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าคำสั่งสอนครั้งสุดท้ายหรือว่าปัจฉิมโอวาท ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ซึ่งเป็นประโยคสุดท้าย นั่นหมายความว่า ขอให้เราทั้งหลายตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะชีวิตของเรานั้นไม่มีอะไรที่แน่นอน วันนี้เจอหน้ากันแต่พรุ่งนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นกัน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ขอให้สร้างคุณงามความดี มอบความรัก มอบความเมตตา มอบสิ่งที่ดีๆให้ต่อกันและกัน ปราศจากความโกรธ ปราศจากความเกลียดต่อกันและกัน เราท่านทั้งหลายอยู่บนโลกใบนี้ไม่ถึงร้อยปีก็ต้องตายจากกัน แต่ก่อนที่เราทั้งหลายจะตายจากกันนั้น ขอให้เราทั้งหลายได้ฝากความดี ฝากสิ่งที่ดีงามไว้บนโลกใบนี้ และโลกใบนี้ของเราทั้งหลายจะเป็นโลกที่น่าอยู่